มักสาวเฒ่าแล้วก็กอดครั้งสุดท้าย พิเศษสำหรับจารย์ปองด้วยนะครับ ดอกจานบานแล้วก็ท้องนา วันเดือนกุมภา มีนา เมษายน คึดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลาย ที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดน สัญญาอยู่ข้างกองโพน น้ำตาจนหล่น คิดถึงคนรักเดิม ไปไสน้อนวลน้องหล้า เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานครั้งเดิม ที่เราเคยเริ่มสบตา สบตา รับมันให้ละหัวใจคนเก่า รับมันให้หัวใจคนเก่าเลย มานั่งโศกเศร้าห้อยเจ้ามานา เดี๋ยวเป็นบ้านป่าเย็น
ครับผม สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน จุงกาแมวบองปะโอนกรุบกรุบคะเนียนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้เนาะ ก็ว่าสิมาแนะนำอินโทรเพลงหรือว่าเริ่มต้นเพลงดอกจานประหารใจครับผม
ว้าว
ขึ้นหัวลำเพลินหรือว่าต่อลายแห่ต่างๆ เนาะ ลายแห่ ลายกลองยาวหยังได้เบิดพี่น้อง ก็จากต้นคลิปที่ผมเล่นให้เบิ่งไปแล้วเบื้องต้นเนาะ ก็เพลงที่เล่นไปประกอบมันอยู่ในคีย์ F minor เนาะ ผมก็ตั้งสายเพื่อที่ให้มันเลงให้มันเข้ากับต้นที่เขาเจ้าร้องเนาะ อันนี้พอมาสอนนี่ผมก็จะมาตั้งให้เป็นมีลามีเนาะครับผม เป็นอยู่ในคีย์ A minor เพราะทั่วๆ ไปครับ เพราะสแตนดาร์ดเล่นง่ายๆ เนาะ เวลาคนเล่นพิณก็จะตั้งมีลามีครับผม เพื่อให้มันเป็นในการบอกโน้ตกันง่ายๆ เนาะครับผม ก็มี สาย 3 ก็มี มีต่ำ สาย 2 ก็ลานะครับผม มี ลา มี มี ลา มี ครับผม ครับ เริ่มกันเลยนะครับผม โอ้ หลายอย่างห้าง เดี๋ยวเล่นช้าๆ ให้เบิ่ง ประมาณนี้ครับผม ก็ครับผม เดี๋ยวมาเริ่มลงรายละเอียดกันช้าๆ ทีละท่อนเลยนะครับผม ก็ท่อนแรกนะครับผม สาย 3 สายเปล่าสาย 3 ครับผม มีคือเสียงมีครับ แล้วก็ลา ลา มี ลา ลา ก็คือยังเล่นสาย 3 อยู่นะครับผม มี ลา ลา มี ลา โด ที โด ลา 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 ซอล ลา ครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับผม ช้าๆ มี สายเปล่าสาย 3 ครับ ลา ลา สาย 3 ช่องที่ 4 ครับผม มี ลา ลา มี ลา โด ที โด ลา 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 ซอล ลา ท่อนนี้เล่นสองรอบครับผม ก็อีกรอบหนึ่งนะครับผม มี ลา ลา มี ลา โด ที โด ลา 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 ซอล ลา มี ลา ลา มี ลา โด ที โด ลา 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 ซอล ลา ครับผม ครับ ประมาณนี้เนาะ เอาช้าๆ อีกรอบหนึ่งเนาะครับผม ให้เห็นนิ้วชัดๆ มี ลา ลา มี ลา โด ที โด ลา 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 ซอล ลา ครับผม สองรอบ ท่อนต่อไปครับผม ก็ท่อน 1 กับท่อน 2 สามารถท่องเดียวกันครับผม ก็คือสองรอบ ต่อไปท่อนที่ 3 นะครับผม ครับผม ลา โด ลา โด เร มี ซอล เร มี ครับผม ลา โด ลา โด เร มี ซอล เร มี ครับผม ท่อนที่ 3 เนาะ ทันบ่ครับผม อีกรอบหนึ่งครับผม ช้าๆ ลา โด ลา โด เร มี ซอล เร มี ครับผม ท่อนต่อไปเลยครับผม ท่อนที่ 4 ครับผม ลา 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 ซอล ที ลา มี ครับผม ลา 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 ซอล ที ลา มี ลา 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 ซอล ที ลา มี ครับผม ท่อนต่อไป โด โด เร มี โด ที ลา โด เร มี โด ที ลา โด เร มี โด ที ลา ส่งจบจักหน่อยครับผม โด ที โด ลา ครับผม โด ที โด ลา ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเริ่มเล่นตั้งแต่ท่อนเริ่มต้นจนจบอีกรอบนึงนะครับผม ช้าๆ อีกรอบนึงเนาะ อีกรอบนึงครับผม ก็ประมาณนี้เนาะครับผม สำหรับดอกจานประหารใจนะครับผม ของต้นฉบับไผล่ะฮึ อ้ายมนต์แคนนี่เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะครับผม หวังว่าเนาะ สิมีประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะ ที่กำลังฝึกหัดนะครับผม ก็สำหรับอาจารย์ที่เล่นเป็นเล่นเก่งแล้วก็บ่ว่ากันนะครับผม ขอเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะ สำหรับมือใหม่ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สำหรับการติดตามการรับชม ให้กำลังใจครับผม สุผู้สุคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับผม จุ่มกำแมวบองประโอนกุบกุบคะเนียเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม
มักสาวเฒ่าแล้วก็กอดครั้งสุดท้าย พิเศษสำหรับจารย์ปองด้วย ดอกจานบานแล้วก็ท้องนา ต้นเดือนกุมภา มีนาเมษายน คึดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดน สัญญาอยู่ข้างกองโพน น้ำตาจนหล่น คิดถึงคนรักเดิม ไปสายนอนน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานครั้งเดิม ที่เราเคยเริ่มสบตา สบตา รำมันให้ละหัวใจคนเก่า รำมันให้หัวใจคนเก่า เลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นา ยังเป็นบ้านป่าเย็นเป็น